ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน รู้ประวัติพระเครื่อง รู้พุทธลักษณะของพระเครื่อง และเจาะลึกเนื้อพระ พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ
ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับพระองค์ดารา หน้าปกหนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ พระนาคปกกุปะป่าไม้แดง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามารู้ประวัติพระนาคปกกุป่าไม้แดง จังหวัดสิงห์บุรีกันก่อนนะครับ พระนาคปกกุป่าไม้แดง จังหวัดสิงห์บุรี เป็นพระเครื่องศิลปะลพบุรีนะครับ สร้างในสมัยขอมเรืองอำนาจ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 19 นะครับ ค้นพบพระเมื่อพุทธศักราช 2500 ก็ประมาณ 600-700 ปีให้หลังนะครับ พบที่กรุป่าไม้แดง อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี เป็นพระเนื้อตะกั่วสนิมแดง มีพุทธลักษณะงดงามนะครับ เป็นองค์พระเนี่ย เป็นพระแบบเทิดขนนกนะครับ ประทับนั่งบนขนบลำตัวพญานาค2ชั้นนะครับ ใต้ฐานมีกลีบบัวเล็บช้างรองรับอยู่นะครับ3กลีบ ด้านหลังนะครับ มีพญานาคแผ่พังพาน7เศียรนะครับ คุ้มครองอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นพระเครื่องที่ถือว่าเป็นสุดยอดหายากนะครับ แล้วก็มีราคาสูงนะครับ แม้แต่รูปก็ยังหาดูยากนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ได้ทราบว่าเรามีพระเครื่องดีๆแบบนี้อยู่นะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ พุทธคุณก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ในด้านคงกระพันชาตรี แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ พระองค์นี้ก็ค้นพบจากกรุเพียง 40 องค์นะครับ จึงเป็นพระที่ถือว่าเป็นสุดยอดหายากเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชม พุทธลักษณะโดยรวม ของ พระองค์นี้กันครับ
ครับขอเชิญท่านชมภาพรวมองค์พระนะครับ พระนาคปรกกุป่าไม้แดง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เป็นพระเครื่อง ที่มีพุทธลักษณะงดงามศิลปะแบบ ลพบุรีนะครับ องค์พระปฏิมาประทับนั่ง ปางสมาธิ แบบเทิดขนนก ประทับบนขนด ลำตัวพญานาค2ชั้น ฐานชั้นล่างสุด มีกลีบบัวเล็บช้างนะครับ แล้วก็ด้านบน นะครับ มีพญานาค7เศียร แผ่พังพานปกป้องอยู่ด้านหลัง ชมมิติองค์พระนะครับ มีการแกะ พิมพ์พระที่คมชัดงดงามนะครับ มีการไล่สเต็ปจาก ผนังนะครับ องค์พระนะครับ นี่นะครับ งดงามมาก ครับสำหรับด้านหลังนะครับก็เป็นแบบ หลังเรียบนะครับ ปรากฏ ร่องรอยนะครับการ ถักลวด พกพาติดตัวนะครับ ซึ่งก็ เป็นการใช้พระในสมัยก่อนนะครับ ที่ จะนำพาพกพาติดตัวก็ถักลวดนะครับ เพื่อที่จะ นำพกพาติดตัวได้อย่างสะดวกนะครับ เป็นลักษณะแบบหลังเรียบนะครับ แล้วก็ บุ๋มลงไปนะครับ ตามแบบฉบับพระหล่อนะครับ ก็เหมือนกับ พระร่วงหลังลางปืน หรือว่าพระร่วงหลังลายผ้านะครับ แต่องค์นี้หลังเรียบ ปรากฏเส้นใยแมงมุมนะครับ อยู่ทั่วไปนะครับ สนิมแดงเป็น สีสนิมแบบลูกว่านะครับ ไล่สเต็ป นะครับ จากส้มไปจนถึงแดงจัด ขอบพระนะครับขอบพระที่อายุ หลายร้อยปีนะครับพระกุเนี่ยจะไม่มีความคมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับในการ ศึกษาสะสมพระกุนะครับ ครับเดี๋ยวจะนำท่าน ชมเจาะลึกเนื้อพระนะครับ องค์นี้ตะกั่วสนิมแดงนะครับมี ความสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวเจาะลึกเนื้อพระกัน
ครับมาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระนะครับดูว่าพระ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับมีลักษณะ เนื้ออย่างไรแล้วก็เส้นใยแมงมุม เป็นอย่างไรนะครับ
ครับขอนำท่านเจาะลึกเนื้อพระองค์ดารานะครับ หน้าปกหนังสือ คัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิตินะครับ พระนาคปรกกรุป่าไม้แดงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเรามาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ อย่างแรกท่านชมพุทธลักษณะโดยรวมก่อนนะครับ เป็นพระ ศิลปะลพบุรีนะครับ ที่มีความงดงามมาก สร้างในพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 19 ในช่วงนี้นะครับ เป็นพระทรง เทิดขนนกนะครับ มีศิลปะเด่นชัดงดงามนะครับเห็น ข้อแขนนะครับ สวมหมวก ทรงเทิดนะครับ หน้าปกเจ็ดเศียร ครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงที่เรียกว่าสนิมแบบ ลูกว่านะครับ ลักษณะสนิมเนี่ยจะมีไล่ตั้งแต่สีส้มนะครับ ไปจนถึง แดงสุดนะครับที่เป็นแดงดำแบบลูกว่านะครับ แล้วก็ใน ตัวของสนิมเนี่ยนะครับจะเห็น ใยแมงมุมนะครับซึ่งเป็นคราบนะครับเป็นเส้นแตกลานเนี่ยนะครับ อยู่กับเนื้อพระนะครับจะเห็นโดยทั่วไปเลยนะครับ นี่นะครับ รอยลานนะครับที่เรียกว่า เส้นใยแมงมุมนะครับ พาท่านชมรอบๆนะครับอันนี้เป็นด้านข้าง นะครับมีธรรมชาติที่ แห้งนะครับเซตตัว เด่นชัดงดงามมากนะครับ นี่นะครับ ลองขยายให้ท่านได้ชมนะครับ เนี่ยเป็นเส้นใยที่ แตกเรียกว่าใยแมงมุมนะครับ งดงามมาก เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับของพระนาคปรก กรุป่าไม้แดงจังหวัดสิงห์บุรี องค์ดาราหน้าปกหนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิตินะครับ เนี่ยเป็นด้านหลังนะครับ เป็นพระที่เคย ถูกถักลวดใช้พกพาติดตัวนะครับ พุทธคุณถือว่ายอดเยี่ยมในด้าน คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ใครมีก็ต่างหวงแหนเพราะว่า ขึ้นจากกรุนะครับเพียง40องค์แล้วก็สภาพที่ สวยสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ก็คงจะมีอีกไม่กี่องค์นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่ สวยสมบูรณ์องค์หนึ่งนะครับ ท่านเห็นนะครับสนิมแดงนะครับ เป็นลักษณะสนิมแบบ ที่เรียกว่า สนิมสีแดงสีลูกว่านะครับ ปรากฏเส้นใยแมงมุมนะครับอยู่ทั่วไปนะครับนั่นนะครับ ด้านหลัง ลักษณะสนิมนะครับจะไม่สม่ำเสมอนะครับสี จะไล่ตั้งแต่สีส้มนะครับ ไปจนถึง แดงสุกเข้มนะครับแบบลูกว่า ด้านขอบข้างนะครับ ก็จะไม่มีคมแล้วนะครับเนื่องจากเป็น ขอบพระนะครับที่ อายุหลายร้อยปีนะครับ นะครับเป็นด้านหลังนะครับของ พระนาคปก กรุป่าไม้แดงนะครับ พระเครื่องที่มีเพียง40องค์นะครับ หายากมากๆ ครับก็เป็น พระเครื่องนะครับที่ น่าศึกษาองค์หนึ่งนะครับ ส่งคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วก็ ศิลปะนะครับ เนื้อหาก็ เรียกว่าดูง่ายนะครับ น่าศึกษามากๆองค์หนึ่งเลยนะครับพระ นาคปรกกุป่าไม้แดง จังหวัดสิงห์บุรี ในวันนี้ก็มีโอกาสนำมาให้ท่านชมนะครับเพื่อเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ในการอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาไทย ให้มีชื่อเสียงแล้วก็คงอยู่ตลอดไป
ครับ พระนาคปกกรุป่าไม้แดงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็เป็น พระเครื่องที่ทรงคุณค่า ในวันนี้นำมาให้ท่านได้ชมนะครับหากท่านชื่นชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไปนะครับ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้น ศึกษาสะสมพระเครื่อง เป็นหนังสือที่จะช่วยให้ท่าน พบพระแท้ได้ด้วยตนเอง และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระ ทุกองค์ ครบทุกมุมมองทั้ง6มิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร รวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของไทย ในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสืออมตะพระยอดขุนพล พระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำหรือผู้ที่ปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย เรียนรู้เจาะลึกเรื่องพระพุทธชินราชใบเสมา ได้กับหนังสืออมตะพระยอดขุนพล พระพุทธชินราชใบเสมา นิตยสาร A Amulet ออนไลน์ สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง เป็นออนไลน์แมกกาซีน วางจำหน่ายในรูปแบบ อีบุ๊ก หนังสือพระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ พระเครื่องกับนักบริหาร หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ สำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือคู่มือคนทำได้ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่าน ในหนังสือเล่มนี้ได้ครับ หนังสือท่องไปกับมือถือ COVID-19 Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงเชิงประจักษ์อย่างไร เราจะเอาตัวรอดได้อย่างไรจากวิกฤตนี้ COVID-19 Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ ท่านสามารถเปิดอ่านได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ์ ชมมรดกโลกที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกแห่งเมืองพระนครศรีอยุธยา ร่วมเดินทางเคียงข้าง ชมวัดพระศรีสรรเพชญ์พร้อมๆกับผมเลยนะครับ ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถ search เพิ่มเติมได้ในชื่อ Worapas Boonmun หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ท่านสามารถ search ดาวน์โหลดอ่านได้เลยนะครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ